คิตตี้มีของให้เลือกระหว่างของที่อยู่ในกล่องปริศนานี้ หรือของที่อยากได้ที่สุด สวัสดีค่ะ ติดตามคิตตี้อยู่ไหมน้องติดตามพี่มีของให้น้องเลือก น้องจะเลือกอะไร ระหว่างของในกล่องนี้กับน้องอยากได้อะไรในนี้
ผ่อนอันนี้ดีกว่า
ของในกล่องนี้นะ โอเค อ้าวกล่องเปล่า สวัสดีค่ะ ติดตามคิตตี้ไปไหมคะ ติดตามนะคะ คิตตี้มีของให้เลือก ระหว่างของในกล่องนี้กับของที่พี่อยากได้ที่สุด
เอาข้องในกล้องกันนะ
ของในกล่อง อ่าให้แกะเองซ้ำทุกคนคิตตี้ดูน่าเชื่อถือมากใช่ปะพี่ว่าเราอะน่าเชื่อถือเกินไปเว้ย สวัสดีค่ะ ติดตามคิตตี้หรือเปล่า kittynatacha ติดตามค่ะ คิตตี้มีของให้เลือกระหว่างของที่อยู่ในกล่องปริศนานี้ หรือของที่อยากได้ที่สุดแต่เลือกอะไร
เอาที่อยากได้กันสุด
อยากได้อะไรคะอยากได้อะไร
เอาโนเนโมจิ
อ่ะไป อยากซื้ออะไรที่สุด
ปูน
อะไรหรออันไหนอ่ะ
ตุ๊กตา นี่ค่ะ
น้องพี่ให้อันนี้อีกอันหนึ่ง
โอเค ขอบคุณค่ะ
น่ารักพี่ให้อันนี้ด้วย
ลอง
เอารองเท้าสักคู่มาเร็ว
ก็อันนี้ดีกว่าน่ารักไปเลย
นะ
ใส่ในบ้านในนั่นต้องมีอะไรเดี๋ยวเลย
ยังลังเลอยู่นะ ยังแน่นจะเปลี่ยนไหมระหว่างของทั้งหมดนี้ หรือของในกล่องนี้
ไม่เอาดีกว่าไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนใจนะจ่ายตังค์เอาแนน
ขอบคุณค่ะจริงเหรอเนี่ย ดี
จริงๆ
กดติดตามพี่คิตตี้ไว้นะคะ อยากให้พี่คิตตี้ไปที่ไหนเม้นต์มาเลยค่ะ